สวัสดีครับเชฟ อาหารเป็นไงบ้างครับเชฟ
อร่อยมากค่ะ
ไหนไหนเชฟเชฟวิเคราะห์หน่อยเชฟ
นี่ค่ะ คือเนี่ย อะไรนะ ส้มตำหลวงพระบาง คุณดูคุณ
อืม
ปลาร้าเป็นตอนเลย
กลัวว่าจะไม่ถึงสมมาบางไงครับ
ไม่ใช่ คือจะบอกว่าที่กรุงเทพอะ
อ่า
เราจะไม่เห็นแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบน้ำเป็นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
พอมาเจอแบบเนี้ย ก็คือกลัว
<laughs> มามาทั้งเนื้อเลย
มาเป็นต่อนเลยค่ะก็คือ
อืมแล้วรสชาติรสชาติรสชาติเป็นไงบ้างรสชาติ
เอ้ยรสชาติดี รสชาติดีค่ะ ก็คือแบบ
อ๋อรสชาติผ่านใช่ไหม
จัดจ้าน
อืม
ปลาร้าคือแบบโอเคหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วไก่อะไก่อะ
ไก่ก็ดี อันนี้เราสั่งแบบไม่แห้ง
อ่า
มันก็แบบชุ่มๆหน่อย แล้วก็เนื้อดี
ไก่ไก่วิเชียร
เนื้อดีเออ
ได้กินแล้วใช่ไหมครับ
ได้กินแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ผักกระเฉดล่ะ
ผัดกระเฉดกุ้ง ก็ดี แต่ว่ามันเหมือนแบบ เส้นแบบมันดูไม่ค่อยน่ากินไปหน่อยเนาะ มันดูเละๆไปหน่อยเนาะ
อืม อืม
แต่ก็โอเคนะ
ในฐานะที่เป็นเซียนผักกระเฉดเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
พอใช้ได้นะ
ไม่ได้
โอเคครับคุณกา